สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กองบังคับการปราบปราม นายสมชาติพินิจอักษร ทนายความของนางจตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อย ได้เดินทางมาพร้อมกับลูกความเพื่อให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนเป็นวันที่สี่ ทนายสมชาติเปิดเผยว่าการสอบปากคำวันนี้มุ่งเน้นประเด็นเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทเป็นหลัก พร้อมสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเงินหลายก้อน ประกอบไปด้วยเงินชดเชย สามสิบเก้า ล้านบาท ที่จ่ายให้คู่สามีภรรยาในคดีว่าจ้างนักแสดงชาวจีน ค่าออกแบบโรงแรม เก้า ล้านบาท ค่าออกแบบบ้านสามี สาม ล้านบาท และเงินค่ารถเบนซ์ สิบสาม ล้านบาท ทนายความระบุว่าเจ๊อ้อยได้ให้ปากคำไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้ โดยชี้แจงว่าการสอบปากคำใช้เวลาหลายวัน เนื่องจากเป็นคดีที่มีความละเอียดอ่อน และต้องการรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วน สำหรับกรณีที่มีการเปิดเผยว่ามีการออกหมายจับผู้ต้องหา ห้า ราย รวมถึงทนายความชื่อดัง ทนายสมบัติยืนยันว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนพร้อมเปิดเผยว่าในการให้ปากคำมีการเชื่อมโยงถึงบุคคลที่มีชื่อย่อสอเสือในประเด็นเงิน สามสิบเก้า ล้านบาท ทั้งนี้ทนายสมชาติยืนยันชัดเจนว่าเจ๊อ้อยไม่เคยให้เงินด้วยเสน่หาแก่ทนายความคนดังกล่าวแต่อย่างใด พร้อมระบุว่าการพิจารณาพยานหลักฐานต้องดูบริบทการสนทนาทั้งก่อนและหลังด้วย
เดียวได้ปะเนี่ย
พร้อมเนาะครับ สวัสดีครับ สื่อสารมวลชนทุกท่านครับ
ครับ
ครับ วันนี้ก็
ครับ
ก็เป็นวันอังคารเนาะมาให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวนต่อ ครับ
ยังยังเหลือประเด็นอะไรที่แบบทางพนักงานสอบสวนต้องการสอบปากคำทางมาดามอ้อยมั่งครับท่าน
ก็ประเด็นจริง ๆ มันก็ก็ให้ไป ไปเกือบทุกประเด็นแล้วแหละ ไปทุกประเด็นนั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่า มาให้เพิ่มเติมให้มันละเอียดมากขึ้น รัดกุมมากขึ้น ส่วนไหนที่ยังตกหล่นอยู่ก็ ส่งต่อให้พนักงานสอบสวนต่อครับ
เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับก่อนที่จะครบถ้วนนะครับวันนี้สูเสีย
ผมก็คาดการณ์ผมเองว่าน่าจะประมาณเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ประมาณนั้น
แสดงว่าที่ผ่านมาก็คือสอบปากคำไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ได้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
เปอร์เซ็นต์ได้
ครับ
มีประเด็นอะไรที่ทางตำรวจเขาร้องขอให้ชี้แจงเพิ่มเติมเป็นพิเศษตอนนี้ไหมคะ
อืมผม ผมยังยืนพื้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านอยู่
เป็นประเด็นในเรื่องไหนอะคะเรื่องของเส้นทาง การเงินหรือว่าเรื่อง พฤติการ
ทั้งพฤติการและก็เส้นเส้นทางการเงิน
แล้วเงินอีกก้อนหนึ่งฮะที่บอกว่าเป็นการชดใช้อะชดใช้ให้เรื่องเกี่ยวกับ การการแสดงการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิบเก้าล้านบาท
อ๋อสามสิบเก้าเนาะ
เก้าล้านอ่ะ
สามสิบเก้านั้นก็ก็อย่างอย่างที่สื่อสารมวลชนรับทราบไปมันก็ ก็จะเป็นไปทำนองนั้นแหละว่ามีการ จ้าง ศิลปินชาวจีน มามาแสดงที่บ้านเราเนาะ อ๋อแต่แต่เท่าที่ข้อมูลมันเปิดเผยไปใน สาธารณะแล้วก็คือว่ามันมันไม่มีอยู่จริง ผมผมพูดได้แค่นี้เนาะ ครับ
ไม่มีเรื่องเรื่องให้เงิน
เรื่องเรื่องการ เรื่องการ
การจ้างการว่าจ้าง
ถูกการถูกเงินอ่าการการถูกดูดเงินทำนองนั้นครับ
แล้วสองผัวเมียที่ได้รับเงินนี่ วันที่เขามาพบกับทนายมามาดามอ้อยนี่คือเขาบอกว่าเป็นคนรู้จักกับทนายคนนั้นหรือว่ายังไงครับเขามาพบยังไงอันนี้มีข้อมูลไหมฮะ
เขาไปด้วยกันอยู่แล้วครับ
ไปด้วยกัน
ใช่ครับ
ไปด้วยกันในฐานะ
ก็ น่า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 จะในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ เขาเขารู้จักกันอยู่แล้วแหละเขาถึงไปด้วยกัน ครับ
มีคุณอัจฉริยะออกมาให้ข่าวบอกว่าจะมีการตำรวจจะออกหมายจับวันอังคารวันพุธตรงนี้ทางทนายเนี่ยฟังพร้อมกันนะฮะ
อันนั้นผมไม่ทราบจริงๆครับด้วยด้วยข้อที่จริงไม่ทราบจริงๆครับ
เขาอยู่อยู่ใกล้ชิดกับผู้เสียหายเองที่มาแจ้งความตรงนี้เราเราพอจะประเมินได้ไหมฮะว่าภายในสัปดาห์นี้มีจะมีหมายเรียกหมายจับนะฮะ
ก็ประเมินจากข้อมูลที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละผมว่าถ้ามันครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ก็น่าจะ ไป น่าจะตอบได้ครับ
หมายหมายจับเลยใช่ไหม
ผมว่าอยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนครับ
ที่ที่ในสื่อมวลชนก็รายงานข่าวบอกว่าห้าคนตรงนี้
เช่นเดียวกันผมไม่ทราบในจำนวนคนเหมือนกันไม่ทราบจริงๆ
แล้วที่บอกว่าออกหมายจับอีกห้าคนนี่แสดงว่า อีกสามสี่คนหลังจากทนายชื่อดังน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพฤติการเราได้มีการให้การในส่วนนี้ไหมครับ ให้การถึงบุคคลที่เหลืออีกไหมครับนอกจากทนายชื่อดังคนดังกล่าว
มัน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 ตัวบุคคลเนี่ยมันมันถ้ามันเชื่อมโยงถึงใครมันก็จะไปอย่างนั้นแหละครับ
เชื่อมโยงลักษณะแบบไหนครับ
หมายหมายถึงว่าเชิงพฤติการนะ หรือเส้นเงิน หากมันเชื่อมโยงถึงใคร ก็คงเป็นเช่นนั้นครับ
ซึ่งทางฝั่งเราเองก็มีพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงถึงบุคคลกลุ่มนั้นด้วยใช่ไหม
ในในส่วนหนึ่งครับก็มี ในส่วนหนึ่งก็มี ก็ให้พนักงานสอบสวนไป
พยานหลักฐานที่เราจับ
ยกตัวอย่างอย่างสามสิบเก้าเนี่ยมันก็เชื่อมโยงถึงส.เสือว่างั้นเถอะ แล้วส.เสือไปเชื่อมโยงใครก็มันอยู่ที่พฤติการของของของแต่ละคนที่ไปไปร่วมกันอย่างไรครับ ครับ
แต่เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสอเสือกับบุคคลใกล้ชิดสอเสือกับทนายคนนั้น อันนี้เราไม่ทราบใช่ไหมว่าเขาความสัมพันธ์
ตื้นลึกหนาบางจริงๆเชิงลึกตัวสุดโดยส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ทราบว่าเขารู้จักกันมากน้อยเท่าไหร่แต่เฉพาะเรื่องนี้ เขาไปด้วยกัน ใช่ครับ
ทั้งตัวผู้เสียหายเนี่ยมีความกังวล
ยังยังไม่ฟันใช่ไหมว่าเป็นข้อหาฉ้อโกงจริง
อำนาจพนักงานสอบสวนจริงๆครับท่านเราเราเราให้ข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสวนไปส่วนพนักงานสอบสวนจะไป ประกอบถึงข้อกฎหมายอย่างไรอันนั้นเป็นดุลพินิจของเขาโดยแท้ ครับ
เปิดเผยการ ดำเนินคดีได้ไหมว่าพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุนั้นน่ะกระทำเรื่องไหนบ้างกับทางอ้อย
ถ้าพูดถึงการกระทำอย่างนั้นมันก็มันก็กลับไปที่เจ็ดสิบเอ็ด สามสิบเก้า เก้า สิบสาม อ่าอันนี้ตัวอย่างนะครับ อ่าว่า พูดถึงการกระทำเนาะครับ
หกตัวงวดหน้าเลย
ยังไงนะครับ
หกตัววันนี้นะ
ครับใช่ครับ ถูกต้อง
ที่ที่ที่
ดูรายละเอียดเลยครับ
มีแนวโน้มว่าดำเนินคดีในส่วนของ พี พี เอ ไหม
ให้ทีมกฎหมายผมดูอยู่ครับ
เข้าไหม
ผมยังตอบไม่ได้จริงๆครับ ต้องต้องรอคณะ ที่ปรึกษากฎหมายของผมตอบมาว่าเป็นอย่างไร
ขออนุญาตเรียนถามว่าสาเหตุที่คดีเนี้ยมาสู่ถึงวันนี้ได้ อ่า มาดามอ้อยกับทนายคนนั้นเนี่ย มันถึงจุดไหนที่ทำไปสู่จุดแตกหักและนำมาสู่การแจ้งความดำเนินคดีได้ครับ พอพอพอเผยได้ไหม
จริงๆก็คือเรื่องเรื่องรถเบนซ์นั่นแหละมันเป็นตัวจุดให้รู้ว่ามีมีพฤติกรรมทั้งหลายรวมๆกัน กับ
คุณคุณสนธิแนะนำอะไรมาหลังจากที่ไปออกรายการคุณสนธิแล้ว
อันนั้นผมไม่ทราบจริงๆครับแต่น่าจะไม่มีครับ น่าจะไม่มี
วันนี้น่าจะจบไหมในส่วนการให้ปากคำ
ใน ในในส่วนให้ปากคำของพี่อ้อยวันนี้น่าจะจบ
จบแล้วทางพี่อ้อยจะทำไงต่อครับ
ก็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 คงไม่มีอะไรก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนไป ครับ
ส่วนตัวเป็นทนายความมาเนี่ยค่ะ เคยเห็นหรือว่าเคย เห็นไหมคะว่าแบบการสอบปากคำยาวนานสามวัน วันละสิบสองวันละสิบเอ็ดชั่วโมงเงี้ยมันยาวนานผิดปกติหรือว่ามันเป็นตาม
อืมอืม ผมว่ามันเป็นเรื่องความละเอียดอ่อนของพนักงานสอบสวนที่ ที่ต้องรวบรวมให้ให้รัดกุมแน่นหนาและรอบคอบมากกว่า เนื่องจากว่ามันเกี่ยวเนื่องกันหลายประเด็น ประเด็นทั้งหลายเนี่ยดูเหมือนแยกแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องเดียวกัน มันเลยมันเลยต้องให้รัดกุม
เพราะฉะนั้นคุณธนากำลังจะบอกว่า
อาจจะรอให้ถึงขนาดเขาต้องหลบหนีออกประเทศก่อน
อันนี้ต้อง ต้องรอ ให้เขาปรากฏตัวเสียก่อนนะครับถึงจะทราบ
แล้วแล้วเท่าที่เราได้ข้อมูลมาตอนนี้เขายังอยู่ประเทศไหมฮะหรือว่าเขาไปต่างประเทศแล้ว
ผมคาดเดาเอาเองนะน่าจะยังอยู่ใน อยู่ในบ้านเรา
เรายังไม่มีการติดต่อมา
ไม่มีครับ
ประเมินประเมินท่าทีของทนายคนนั้นเป็นยังไงบ้างกับการ เขาเหมือนแบบเก็บตัวเงียบมาหลายวัน
มันประเมินได้หลายหลายทางจริงๆเนาะ
เช่นเช่นอะไรบ้างครับ
เอ่อเขาอาจจะเตรียมตัวอยู่ก็ได้อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับ ครับ
เตรียมตัวหมายถึงเตรียมตัวยังไงอะ
ก็ทั้งทุกทางแหละมั้งครับที่เขาเตรียมตัว ทั้งการต่อสู้และ และมุมอื่นๆครับ
คาดว่าการให้ปากคำวันนี้จะจะจบสิ้นไหมครับหรือน่าจะมีการนัดการให้ปากคำ
ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเสร็จวันนี้นะในส่วนตัวผมนะครับ ครับ
คิดว่าใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
น่าจะวันเต็มๆครับผมดู ครับ
แสดงว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยังเหลือเยอะอยู่
ใช่ครับ
ทนายครับที่ทนายดัง
เปิดเผยการ ดำเนินคดีได้ไหมว่าพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุนั้นนะกระทำเรื่องใดบ้างครับของคุณอ้อย
ถ้าพูดถึงการกระทำอย่างนั้นมันก็มันก็กลับไปที่เจ็ดสิบเอ็ด สามสิบเก้า เก้า สิบสาม อ่าอันนี้ตัวอย่างนะครับ อ่าว่า พูดถึงการกระทำนะครับ
ตัวงวดหน้าเลยเหรอ
ยังไงนะครับ
หกตัวนี้นะ
ครับใช่ครับ ต้อง
ดี พี เอ เข้าเข้าไหม
อันนั้นผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยครับ
มีแนวโน้มว่าดำเนินคดีในส่วนของ ดี พี เอ ไหม
ให้ทีมกฎหมายผมดูอยู่ครับ
เข้าไหม
ผมยังตอบไม่ได้จริงๆครับ ต้องต้องรอคณะ ที่ปรึกษากฎหมายของผมตอบมาว่าเป็นอย่างไร
ขออนุญาตเรียนถามว่าสาเหตุที่คดีเนี้ยมาสู่ถึงวันนี้ได้อ่ามาดามอ้อยกับทนายคนนั้นเนี่ยมันถึงจุดไหนที่ทำไปสู่จุดแตกหักและนำมาสู่การแจ้งความดำเนินคดีได้ครับ พอพอเปิดเผยได้ไหม
จริงๆก็คือเรื่องเรื่องรถเบนซ์นั่นแหละมันเป็นตัวจุด ให้รู้ว่ามีมีพฤติกรรมทั้งหลายรวมๆกัน กับ
คุณคุณสนธิแนะนำอะไรมาบ้างนะฮะ หลังหลังจากที่ไปออกรายการคุณสนธิแล้ว
อืม อันนั้นผมไม่ทราบจริงๆครับแต่น่าจะไม่มีครับ น่าจะไม่มี
วันนี้น่าจะจบไหมในส่วนการให้ปากคำ
ใน ในในส่วนให้ปากคำของพี่อ้อยวันนี้น่าจะจบ
จบแล้วทางพี่อ้อยจะทำไงต่อครับ
ก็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 คงไม่มีอะไรก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนไป
ส่วนตัวเป็นทนายความมาเนี่ยค่ะเคยเห็นหรือว่าเคย เห็นไหมคะว่าแบบการสอบปากคำยาวนานสามวันวันละสิบสองวันละสิบเอ็ดชั่วโมงเนี้ยมันยาวนานผิดปกติหรือว่ามันเป็นตาม
อืมอืม ผมว่ามันเป็นเรื่องความละเอียดอ่อนของพนักงานสอบสวนที่ ที่ต้องรวบรวมให้ให้รัดกุมแน่นหนาและรอบคอบมากกว่า เนื่องจากว่ามันเกี่ยวเนื่องกันหลายประเด็น ประเด็นทั้งหลายเนี่ยดูเหมือนแยกแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องเดียวกัน มันเลยมันเลยต้องให้รัดกุม
เพราะฉะนั้นคุณธนากำลังจะบอกว่ามันแตกแตกข้อหาออกไปถึงต่างกรรมต่างวาระ ใช่ไหมฮะ
จะพูดอย่างนั้นก็ก็ได้ครับ
กี่ข้อหาฮะ
ก็ก็อย่างที่ผมบอกมันต้องต้องต้องดูที่ตัวทรัพย์เป็นหลัก เจ็ดสิบเอ็ดอย่างเงี้ยสามสิบเก้า เก้า สิบสาม มันจะแตะอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยมันร้อยเรียง เป็นดูแล้วเป็นเรื่องเดียวกัน
เก้าพันสิบสามเรื่องอะไรฮะจำจำไม่ได้ฮะ
สิบสามก็คือ รถเบนซ์
เก้า
เก้าก็คือค่าออกแบบ
แล้วค่าบ้านของ สามีคุณอ้อยอะฮะ
อันนั้นเป็นการมันอยู่ในการสอบสวนอยู่ด้วย
ก็รวมอยู่อันนี้ด้วย
ก็ก็ก็เป็นการสอบประกอบ ในชั้นนี้นะ
แสดงว่าวันนี้ก็น่าจะจบในเรื่องของบ้านของสามีคุณอ้อยด้วย
จะอยู่ในนั้นด้วย
ก็แสดงว่าต่อห้า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
จบแล้วคุณอ้อยจะบินกลับต่างประเทศเลยไหมฮะหรือว่าจะรอดูการจับกุมผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด
ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีแมสเซจนั้นมาถึงผม
คิดว่าเขาจะรอรอดูว่าตำรวจจะจับ
ไม่น่าจะเพราะว่าพี่อ้อยแกก็มีธุรกิจอยู่ที่ฝรั่งเศสก็คงต้องกลับไปดูธุรกิจ ครับ ครับขอบคุณครับ